สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นฤาษีผสมค่ะ หรือว่า Coleus นะคะ ลักษณะของฤาษีผสมเป็นไม้ประดับใบสวยงามค่ะ เป็นไม้มงคลนำโชคให้โชคลาภนำความสุขสู่ผู้ปลูกนะคะ แล้วก็เรียกทรัพย์ด้วยนะคะ ต้นฤาษีผสมจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ เป็นไม้ชอบแดด อยู่กลางแดดแล้วสวยงามมากเลยค่ะ คล้ายกับต้นหูเสือ ใบเนี่ยจะคล้ายกันเลยนะคะ แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าจะมีสีสันสวยงามมาก มีใบหลายชนิดค่ะ หลายสีสัน มีลายที่ใบสวยๆ แผ่นใบก็จะหนา ขอบใบจัก ใบจะมีสีแดงอ่อน แดงเข้ม เขียวอ่อน สีม่วง แกมฟ้า และแต่ละชนิดของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ฤาษีผสมแคระนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งชื่อว่าแบ็กดากอนค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบของเขาก็จะสวยงาม โดดเด่นตามากเลยนะคะ ต้องตั้งกลางแดดค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ชอบแดดมากเลยนะคะ อยากได้หลายๆสีเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่2สี เดี๋ยวต้องหามาปลูกอีกเยอะๆเลยนะคะ สวยมาก ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นดอกชูตั้งขึ้นค่ะ ดอกสีม่วงอมฟ้าคราม กลีบดอกจะเชื่อมติดกันเป็นหลอดเล็กๆนะคะ ปลายแยกเป็น5แฉกค่ะ แต่ต้นกระถางใหญ่นี้ยังไม่มีดอกนะคะ แต่ลักษณะดอกก็จะเหมือนกับกระถางเล็กเหมือนกันนะคะ จะเป็นดอกสีม่วงอมฟ้าครามค่ะ เนี่ยค่ะ จะคอยดอกเหมือนกัน เราต้องตัดแต่งกิ่งให้สั้นๆนะคะ แล้วจะแตกกิ่งใหม่ อย่าปล่อยให้ยาวมากจะโทรมแล้วก็ไม่สวย แต่งกิ่งบ่อยๆจะได้พุ่มที่สวยงาม และถ้าออกดอกแล้วเราก็ควรจะเด็ดยอดดอกเขาออกด้วยนะคะ เขาจะได้แตกออกมาอีกเยอะๆเลยนะคะ ต้นเนี้ยค่ะ ตอนแรกอะค่ะ ปล่อยไว้นานมากแล้วเขาก็จะโทรมไม่สวย ก็เลยต้องมาตัดแต่งกิ่งใหม่ ตอนนี้ก็เพิ่งแตกออกมานะคะ เป็นพุ่ม เพาะชำง่ายมากเลยนะคะ เราก็เด็ดยอดค่ะ ที่แข็งแรงนะคะ ตัดตรงตาเนี่ยค่ะ เอาไปใส่กระถางชำไว้กระถางอื่น พอไม่กี่วันนะคะ เขาจะชื้นขึ้นมา แล้วก็จะแตกออกมาเป็นกิ่งใหม่ สวยมากเลยนะคะ เราปลูกในดินร่วนซุยระบายน้ำและระบายอากาศได้ดี ปักชำง่ายนะคะ รดน้ำก็ปานกลางก็พอค่ะ ถ้าขาดน้ำต้นและใบจะเหี่ยวทันทีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะช่อดอกนะคะ เราต้องเด็ดช่ออ่อนทิ้งไปหน่อย มันจะยืดอายุได้นานมากเลยนะคะ ขยายพันธุ์แล้วก็เอากิ่งค่อนข้างแก่ ไปปักในดินที่อุ้มน้ำได้ดีเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ลองหามาปลูกกันค่ะ ลองหาหลายๆสีมาผสมกันแล้วมาปลูกนะคะ จะทำให้สดชื่น ปลูกแนวที่บ้านเป็นแนวจัดสวนนะคะ หรือใส่กระถางหลายๆกระถางก็ได้ค่ะ มาวางไว้ใกล้ๆกันเนี่ย จะดูสวยงามมากเลยค่ะ สดชื่นจริงๆเลยนะคะเนี่ย สวัสดีนะคะ